สวัสดีครับ พบกับช่องมิติที่ศูนย์ และในวันนี้ทางช่องมิติที่ศูนย์ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Rule of Horrors กับเรื่องที่มีชื่อว่า หอพักสตรีวิไล หอพักราคาถูกใจกลางเมือง ใครจะคิดว่ามันมีอยู่จริง ในย่านที่คอนโดราคาทะลุหลักล้าน แต่กลับมีตึกเก่าๆหลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในสุดของซอยที่ลึกและแคบเกินกว่ารถยนต์จะเข้าถึง ผมชื่อก้อง และผมคือคนที่หลงเข้าไปในกับดักแห่งนี้ หอพักสตรีวิไลเป็นตึกแถวทรงยุโรปย้อนยุคสีขาวซีดที่ดูเด่นสง่าและน่าเกรงขาม ผนังปูนมีรอยแตกร้าวที่ดูเหมือนเส้นเลือดขอด และเถาวัลย์สีเขียวเข้มที่เลื้อยพันขึ้นไปตามระเบียง ราวกับจะรัดตึกนี้ไว้ไม่ให้พังทลาย ส่วนบรรยากาศรอบๆเหรอครับ เงียบสงัดจนผิดปกติ มันเงียบจนคุณจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองอย่างชัดเจน แม้จะอยู่ใจกลางเมืองที่วุ่นวาย แต่ที่นี่กลับไม่มีเสียงรถยนต์ หรือเสียงผู้คนเลยแม้แต่น้อย ผมก้าวเท้าผ่านประตูไม้บานยักษ์เข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นแป้งล่ำโบราณโชยมาเตะจมูก แสงไฟสีเหลืองนวลในโถงทางเดินมันกระพริบถี่ๆเหมือนคนกำลังจะสิ้นใจ และตรงนั้นมีป้าแม่บ้านที่นั่งอยู่ในเคาน์เตอร์ไม้เก่าๆ แกเงยหน้าขึ้นมา มองผมด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ผิวหนังของแกเหี่ยวย่นและซีดเผือดราวกับคนไม่ได้โดนแดดมานานนับสิบปี แกยื่นกุญแจทองเหลืองหนักๆของห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ มาให้ผม พร้อมกับสมุดโน้ตปกหนังสือสีน้ำตาลเล่มหนาๆที่ขอบกระดาษเริ่มจะเปื่อยยุ่ย แกไม่ได้ยิ้มต้อนรับอะไร แต่กลับจ้องหน้าผมเขม็งและพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นที่ฟังแล้วน่าขนลุกว่า อ่านซะ อ่านให้จบทุกหน้า ถ้าอยากมีชีวิตอยู่จนถึงเช้า ในมือนั้นมันไม่ใช่แค่ระเบียบการทิ้งขยะ แต่มันคือกฎการเอาชีวิตรอด เอาล่ะครับ ก่อนที่ผมจะเล่าถึงฝันร้ายที่ผมเจอ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนตั้งใจฟังกฎเหล่านี้ให้ดี เพราะหากทำผิดพลาดเพียงนิดเดียว สิ่งที่จะตามมานั้น เรียกได้ว่าตายได้เลยครับ กฎข้อที่หนึ่ง ลิฟต์ตัวที่สี่ หลังสี่ทุ่ม หากมันเปิดเอง ให้ถอยหลังมาสามก้าว แล้วก้มหน้าจนกว่าประตูจะปิด แต่หากว่าคุณก้าวเท้าเข้าไป คุณจะถูกขังอยู่ในมิติซ้อนทับที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง ร่างกายจะถูกแรงเหวี่ยงฉีกขาดอย่างช้าๆ ขณะที่ลิฟต์เคลื่อนที่ไปในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ กฎข้อที่สอง เสียงน้ำในห้องน้ำ หากได้ยินเสียงน้ำไหล ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ให้เคาะประตูสามครั้ง แล้วพูดว่า ขออภัยที่รบกวนครับ หากคุณบุกรุกเข้าไป เจ้าของที่จะลากคุณลงไปในท่อระบายน้ำ ร่างของคุณจะถูกบดขยี้เพื่ออุดรอยรั่วของตึกนี้ไปตลอดกาล กฎข้อที่สาม แขกริมหน้าต่าง คืนที่ฝนตกหนัก ห้ามเปิดม่านเป็นอันขาด ให้เปิดไฟให้แสงสว่างที่สุดและนั่งสวดมนต์ หากคุณเปิดม่านและจ้องตาผู้มาเยือน คุณจะเสียสติทันที และจะรู้สึกว่าตัวเบาหวิว จนสุดท้าย คุณจะกระโดดลงจากหน้าต่าง กฎข้อที่สี่ กระจกเงาบานใหญ่ หากเจอกระจกเงาบานใหญ่ ต้องหาผ้าคลุมปิดไว้ก่อนนอนทุกๆคืน มิฉะนั้นแล้ว หากไม่คลุมผ้า เงาในกระจกจะเริ่มทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ เมื่อมันยิ้มให้คุณได้เมื่อไหร่ มันจะสลับร่างออกมาเดินบนโลกจริง และคุณจะถูกขังไว้ในโลกกระจกแทน กฎข้อที่ห้า คนบนฝ้า ถ้าเพื่อนร่วมห้องชวนคุยเรื่องนี้ ให้พยักหน้าตามน้ำ แต่อย่าเงยหน้ามอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว หากคุณเงยหน้าไปสบตา คอของคุณจะบิดหมุน สามร้อยหกสิบ องศา โดยอัตโนมัติ เพื่อให้หน้าของคุณขนานกับใบหน้าของเขาที่จ้องอยู่บนนั้น และกฎข้อสุดท้าย เรียกว่าเป็นกฎพิเศษ เสียงโหม่งประตู หากได้ยินเสียงเคาะรัวๆ เหมือนกับคนเอาหัวมาโหม่งประตู ให้ตะโกนว่า วันนี้ไม่มีของทำบุญ แต่หากคุณเปิดประตู สิ่งที่อยู่ข้างนอกจะพุ่งเข้ามาสิงร่างของคุณจากทางปาก มันจะขยายร่างข้างใน จนตัวคุณนั้นปริแตก และใช้หนังของคุณเป็นชุดคลุม เพื่อเดินปะปนกับคนในหอพัก และแล้วคืนแห่งฝันร้ายของผมมันก็เกิดขึ้น คืนที่หนึ่ง ผมเจอเลยครับ คืนแรกผมกลับหอมาตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ลิฟต์ตัวอื่นเสียหมดเหลือแค่ตัวที่สี่ มันช่างเหมาะเจาะอะไรแบบนี้ และลิฟต์ตัวที่สี่นั้นมันก็เปิดรอผมอยู่ กลิ่นคาวเลือดผสมดอกซ่อนกลิ่นโชยออกมาได้แรงมาก ผมเกือบจะก้าวเข้าไปแล้ว แต่ภาพป้าแม่บ้านก็ลอยเข้ามาในหัว ผมรีบนับถอยหลังสามก้าวแล้วก้มหน้า วินาทีนั้นเองผมก็เห็นเงาสีดำตะคุ่มตะคุ่ม พยายามจะเอื้อมมือออกมาจากลิฟต์แต่มันก็ออกมาไม่ได้ณเวลานั้นผมยืนสั่นจนกระทั่งประตูลิฟต์ปิดลง คืนที่สาม มันเป็นหน้าต่างจากชั้นสี่ ในคืนนั้นฝนตกหนัก จนมองไม่เห็นทางข้างนอก อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู ไม่ใช่สิ มันคือเสียงเคาะที่ตรงบริเวณหน้าต่าง ทั้งๆชั้นที่ผมอยู่คือชั้นที่สี่ ผมรีบเปิดไฟทุกดวงจนสว่างโล่ กลิ่นธูปเริ่มคุ้งไปหมด ตัวผมเองก้มหน้าสวดมนต์ จนกระทั่งเสียงเคาะ เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะที่แหลมสูงและน่ากลัว เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงที่ดังลอดกระจกเข้ามา มันบีบประสาทจนผมแทบคลั่ง แต่ผมก็ผ่านมันมาได้ เพราะความกลัวที่มากกว่าความอยากรู้ และในคืนที่ห้า ใครอยู่ในกระจก ผมเผลอหลับโดยไม่ได้หาผ้ามาคลุมกระจก คืนนั้นผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงน้ำสาดในห้องน้ำ ผมเคาะประตูขอโทษทำตามกฎข้อที่สอง แต่พอหันกลับมาที่กระจก ผมเห็นเงาตัวเองในกระจกกำลังยืนขึ้น และเดินมาประชิดหน้ากระจก ทั้งทั้งที่ตัวผมเองนอนแข็งทื่ออยู่บนเตียง เงาตัวนั้นจ้องผมด้วยตาที่เบิกโพลง ผมรีบมุดเข้าใต้ผ้าห่มและสวดมนต์จนถึงเช้า และผมก็รอดมาได้ครับ แต่คืนสุดท้ายนี้สิ คืนที่เจ็ด คืนนั้นลูกเมทผมอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า ก้อง มึงเห็นคนบนฝ้านั่นไหม ตัวผมเย็นวูบไปทั้งตัว ผมพยักหน้ารับทันทีโดยไม่เงยหน้ามอง ผมเห็นของเหลวสีดำ หยดลงวงที่แขนของผม และทันใดนั้น เสียงเคาะประตู ที่รุนแรงที่สุดมันก็ดังขึ้น ปึก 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 มันคือเสียงกะโหลกกระทบกับไม้ ผมตะโกนคำสั่งตายออกไป วันนี้ไม่มีของทำบุญ เสียงข้างนอกจึงหยุดลง เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนไปทั้งห้อง และเช้าวันต่อมา ผมรีบออกจากหอนั้นทันที แต่หน้าสุดท้ายของสมุดเขียนเอาไว้ว่า หากคุณอ่านกฎครบทุกข้อแล้ว คุณจะยังออกจากที่นี่ไม่ได้ ถ้าจะออก ต้องมีคนใหม่ย้ายเข้ามาแทนที่คุณอยู่เท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ผมมาเล่าเรื่องนี้ครับ ผมอยากหาใครสักคนย้ายมาอยู่แทนผมจริงๆ มีใครไหมหรือเพื่อนๆคนไหน สนใจห้อง สี่ศูนย์สี่ ราคาถูกอยู่ใจกลางเมือง และเงียบสงบบ้างไหมครับ